สวัสดีครับ พวกเราทีม FITSYOU จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ FITSYOU คือแพลตฟอร์มที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับโปรแกรมเมอร์ ให้พวกเขาสามารถแลกเปลี่ยนความรู้และกระบวนการคิดของ programming โดยที่ไม่มีอุปสรรคทางภาษาครับ ในแพลตฟอร์มของเราโปรแกรมเมอร์สามารถถามตอบร่วมกับโปรแกรมเมอร์คนอื่นๆ ผ่าน flowchart ที่เข้าใจได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ภาษา และยังสามารถเขียนบทความเพื่อแชร์ความรู้และพัฒนาตัวเองไปอีกด้วย ฟีเจอร์หลักของ FITSYOU มีอยู่ สี่ อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกคือตัว flowchart ครับ ซึ่งคือไดอะแกรมที่ใช้อธิบายการทำงานของระบบว่าระบบนี้ทำงานอย่างไร เริ่มจากไหนและจบที่ไหน สอง คือการติดแท็กและคัดกรองโพสต์ครับทำให้การค้นหาโพสต์ในภาษาโค้ดบนแพลตฟอร์มของเราเป็นไปได้ง่ายครับ สาม การสร้างกลุ่มครับ โปรแกรมเมอร์สามารถสร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมาได้ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน สามารถแลกเปลี่ยนกระบวนการคิดที่เฉพาะเจาะจง และสุดท้ายก็คือบทความครับ FITSYOU จะมีส่วนของบทความต่างๆ ที่เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญในด้าน tech หรือ User บนแพลตฟอร์ม ให้โปรแกรมเมอร์ได้อ่านศึกษาและพัฒนาตนเองไปพร้อมๆกันครับ โดยเราจะ target โปรแกรมเมอร์ทางสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยนะครับ เป็น Early Adopter ของแพลตฟอร์มของเราครับ และเมื่อเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆ FITSYOU เป็นแพลตฟอร์มเดียวที่มีทั้งระบบคัดกรองโพสต์และฟีเจอร์อย่าง Flowchart ที่ช่วยเข้าใจ logic ของโค้ดได้ชัดเจนขึ้นครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหรืออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อมาทางอีเมลและเบอร์โทรตามนี้ได้เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ FITSYOU แพลตฟอร์มที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับโปรแกรมเมอร์ในการแลกเปลี่ยนความรู้และพัฒนาตนเอง ขอบคุณครับ